เกือบโดนแล้ว เจ้าหมีโง่มาทางนี้ ไม่นะ มาจริงๆด้วย ช่วยด้วย โชคดีที่ลุงอยู่ที่นี่ ทำไมหมีน้ำแข็งยักษ์ตัวนี้ ถึงดูมีความเกลียดชังต่อเขาขนาดนี้ ไม่ได้ผลเลย ลูกธนูวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ไม่สามารถทำลายมันได้เลย จบแล้วหนีไม่พ้นแน่ ไทแรนโนซอรัสและเปลวไฟสีแดงแข็งแกร่งพอแล้ว แต่มีแค่ฉันที่ยังแข็งแกร่งไม่พอ นี่มัน นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย น่ากลัวมาก ฉันรอด ฉันยังมีชีวิตอยู่ มันไม่ตาย มันหนีไปแล้ว จับมัน อย่าให้มันหนีไป อย่าวิ่ง หยุดเดี๋ยวนี้ เพราะเขาไม่มีอาวุธวิญญาณอสูร และไม่สามารถแม้แต่จะทำร้ายขนของมันได้เลย ให้ตายเถอะ แต่ยังดีหน่อยที่วิญญาณอสูรไม่ได้พึ่งพาพลังของมนุษย์ในการบิน ไม่เช่นนั้นฉันคงไม่ไหวและถูกทุบตายบนน้ำแข็งนี้ ต้องฆ่ามันให้ได้ เสียงอะไรหมีหรอ หลีกทาง ทำไมเราต้องหลีกทางด้วย ตามกฎของแซงโซลี่ใครก็ตามที่ฆ่าเป็นของเขา ใช่ ทำไม สัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์นี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถ้าเราเริ่มตอนนี้ เราอาจจะได้วิญญาณอสูรฟรีๆ ข้างหน้าคือแซงโซลี่ของผู้ใต้บังคับบัญชาของฉัน ลุงรีบพามันไป ไม่มีประโยชน์สมองของหมีน้ำแข็งยักษ์ตัวนั้นถูกทุบดังนั้น เขาจะไม่มาหาฉัน ฉันต้องการฟื้นกำลัง คืนกำลัง ฉันแค่ต้องโจมตีอีกครั้ง ฉันปล่อยให้มันหนีไปไม่ได้ ช่วยด้วย วิ่งเร็ว อพยพ อพยพด่วน เปลวไฟสังหาร เอาอีก เปลวไฟสังหาร เปลวไฟหมุน ต้องฆ่าให้ตาย ขอบคุณ สุดยอดเลย ในที่สุดก็ตาย